ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เดินอย่างเดียวนะครับ ได้ลด ไขมันลงเยอะเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือที่ เนี่ยนะครับ เห็น เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเหล็กตรงนี้นะครับสร้างไว้นะครับเพื่อไม่ให้ กวางนะครับเดินไป นะครับกวางจะไม่กล้าเดินผ่านเหล็กตัวนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นช่อง นะครับ เป็นการกันกวางนะครับ อันนี้เป็นการกันกวาง ที่จะข้ามไปข้ามมานะครับ นี่ครับ เขาอยู่กันเป็น หมู่คณะนะครับ อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยนะครับ หูผึ่งเลยนะครับ นี่ สวยสดงดงาม นะครับมองกล้องด้วยนะครับ โชว์กล้องด้วย ตรงนี้ตอนนี้ไม่ใช่ภาพค้างนะครับ แต่กวางกำลังมองกล้อง นี่นะครับ อยู่ตรงธรรมชาติ นะครับ อยู่ตรงธรรมชาติ ตอนนี้ก็ตกใจเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ ที่พักของกวางนะครับ นี่จะเป็นจุดที่พักของกวาง เมื่อกี้กวางตกใจเล็กน้อยนะครับ กวางตกใจเล็กน้อย นี่นะครับ ก็จะอยู่แบบครอบครัวนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ ทุ่งแสนกวางนะครับ นี่ครับทุ่งแสนกวาง นะครับ ทุ่งแสนกวาง นี่นะครับ ก็จะเป็น
ตามไปด้วยกันไหมครับ อ้าวถึงแล้วครับถึงแล้วนี่ครับ ขอทุกท่าน
ตอนนี้ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ การเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับก็ สนุกมากเลยนะครับวันนี้ นะครับได้ เห็นสัตว์มากมายนะครับ ได้ใกล้ชิดกับสัตว์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใน ช่วงหน้านะครับ ก็จะ เอาคลิปดีๆให้ดูก่อนนะครับ นี่จบที่ เขาสวนกวางครับผม สวัสดีครับ